ว่าไงครับ
อ่าครับผมเอ้คุณโนรี่ครับผมถามนิดนึงพอดีทำหน้าที่แทนคุณแบร์นิดนึงเนาะ
ครับผม อ่าได้เลย
แต่ปกติคุณแบร์เขาจะมาถามเนาะอันนี้ก็คือถามนิดนึงเห็นมันมีเรื่องของระบบสั่นอะไรสักอย่างอะที่ผมเคยได้ยินน่ะแบบแป๊บอยู่
ครับ อ๋อไม่คือผมจะบอกอย่างนี้ครับเมื่อคือในสมัยก่อนอ่ะคือไอ้ระบบสั่นอ่ะคือในมือถือที่เรามีกับทุกวันเนี้ย
อ่าฮะอ่า อ่า อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับคนหูหนวก
อืมมันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะจำชื่อไม่ได้อยู่ที่มันเป็นระบบของคนพิการหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะลักษณะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ คือก็เหมือนมีไว้คือ มีไว้สำหรับแบบมีการแบบโทรเมื่อก่อนนะคือ
อืม
เรื่องการโทรเข้าโทรออกเนี่ยมันก็จะแบบเป็นเรื่องหลักเนาะ
อืม อืม
คือคนหูหนวกเขาจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะแบบเสียงแจ้งเตือนอะไรเงี้ย
อ่าใช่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 
พอมาคือระบบสั่นเขาก็จะได้รู้เฮ้ยมีการโทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ย
อืมเป็นการแจ้งเตือนให้เขาประมาณนั้น
คือ แจ้งเตือนให้เขาคือเขาตาเขาไม่ได้บอดแต่ว่าเขาแค่หูหนวกเฉยๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็จะคือก็จะได้รับรู้ว่าเฮ้ยมีแบบแจ้งเตือนอะไรเงี้ยเนาะอ่า
อื ม
ก็กลายเป็นแล้วทีนี้มันก็กลายเป็นระบบปัจจุบันที่
ที่มันมีฟังก์ชันเยอะขึ้นในการที่ว่าเหมือนช่วยให้ผู้พิการทางด้านต่างๆก็แล้วแต่ว่า
ใช่ อ่าฮะ
character ของแต่ละคนที่มีความบกพร่องในส่วนตรงไหนเขาก็จะไปเสริมตรงนั้นเพื่อให้ทุกคนใช้งานได้แล้วก็อยู่ร่วมกับคนปกติหรือว่าคน
ใช่ อืมอืมอืม
ที่ไม่ได้มีข้อบกพร่องต่างๆในเรื่องของร่างกายเนาะประมาณนั้นครับผม
ใช่ใช่ก็นั่นแหละก็โดยสรุปก็คือระบบสั่นอ่ะคือเริ่มแรกอะใช้กับ
อืม
ผู้พิการทางหูหนวกก่อนอะไรประมาณนี้ครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยคอมเมนต์มาด้วยว่าเฮ้ยอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอาจจะเป็นมือถือหรืออาจจะเรื่องอื่นก็ฝากคอมเมนต์ด้วย
อ่า อ่า ได้ครับผม
ในช่องกากากโปรดักชั่นนะครับ
ครับผมเปลี่ยนช่องแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะ
<laughs> อย่าลืมนะครับ กากากโปรดักชั่น นี่
Production นะฮะ Production
ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับไปติดตามกันได้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม